ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก เขาป่วยจริงน่าเห็นใจนะครับเพื่อไทยเมินนะครับพรรคประชาชนจองกฐินซักฟอกปมพิศาล ถ้าถามว่าเขาป่วยจริง ทำไมไม่ไปรักษาชั้นสิบสี่ครับ ชั้นสิบสี่เนี่ยคุณลองคิดดูรักษานะครับผู้ป่วย ระดับเรียกว่าโอ้โหวิกฤตอย่างหนักภายในไม่กี่เดือนออกมาเดินป่อได้ ทำไมต้องไปรักษาที่เมืองนอกครับ เอ๊ะมันคืออะไรครับปกป้องกันจริงนะครับและการที่วันนี้เขาป่วยจริงแต่การหนีหมายจับเท่ากับทำผิดทำไมพรรคไม่ขับออกจากพรรคครับเอาเก็บไว้ทำไมเก็บไว้ให้รอให้คดีหมดอายุความแล้วกลับมาเป็นสสเหมือนเดิมหรือเปล่าเพื่อไทยเมินพรรคประชาชนจองกฐินซักฟอกปมพิศาลคดีตากใบเย้ยสนธิจตุพรปลุกม็อบติดจุดไม่ติดนะครับเพื่อไทยเมินพรรคประชาชนเนี่ยจ่อรากปมพิศาลคดีตากใบขึ้นเขียงซักฟอกบอกเขาป่วยจริงน่าเห็นใจยันสนธิจตุพรปลุกม็อบไล่รัฐบาลจุดติดยากเมื่อวันที่หกตุลาคมสองห้าหกเจ็ดนายแพทย์เชิดชัย ตันติสิรินสสบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงกรณีพรรคประชาชนเตรียมขยายผลนำกรณีพลเอกพิศาลวัฒนวงศ์คีรีสสแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยที่ไม่ยอมมาเข้าสู่กระบวนการฟังการพิจารณาคดีการสลายการชุมนุมอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสไปอภิปรายไม่ไว้วางใจว่าเป็นสิทธิของฝ่ายค้านจะดำเนินการในตามกรอบกฎหมายทุกอย่างต้องดำเนินการตามกรอบกฎหมายนายกรัฐมนตรีรัฐบาลหรือพรรคเพื่อไทยไม่สามารถไปช่วยเหลืออะไรได้แต่การดำเนินการขอให้เจ้าหน้าที่นะฝ่ายค้านอย่าเป็นฝ่ายแค้นกรณีพลเอกพิศาลแม้คดีจะหมดอายุความในวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมนี้แต่ถ้าป่วยจริงก็ต้องไปรักษาตัวเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจดูแล้วน่าจะป่วยจริงไม่ใช่การยื้อเวลารอให้คดีหมดอายุความนายแพทย์เชิดชัยกล่าวว่าส่วนตัวไม่ทราบว่าพลเอกพิศาลจะกลับมารายงานตัวต่อศาลก่อนหมดอายุความหรือไม่เป็นเรื่องส่วนตัวของพลเอกพิศาลยืนยันทุกอย่างต้องดำเนินการตามกฎหมายไม่สามารถไปช่วยเหลืออะไรได้คำถาม ในเมื่อคุณไม่รู้นะครับทำไมคุณถึงบอกว่าเขาป่วยจริง เออถ้าคุณไม่รู้คุณก็ต้องบอกไม่รู้ว่าป่วยหรือเปล่า แต่วันนี้คุณกลับบอกว่าเขาน่าจะป่วยจริงแสดงว่าคุณรู้เลยใช่หรือเปล่านายแพทย์เชิดชัยกล่าวต่อว่าส่วนกรณีนายสนธิริมทองกุลอดีตแกนนำกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยและนายจตุพรพรหมพันธ์อดีตแกนนำนปชฉุดกระแสการชุมนุมไล่รัฐบาลนั้นไม่วิตกนะครับเป็นเรื่องปกติในระบอบประชาธิปไตยที่ย่อมมีความเห็นต่างแต่รัฐบาลเพิ่งเข้ามาทำงานแค่เดือนเดียวก็ต้องถามประชาชนจะเห็นด้วยหรือไม่ที่จะชุมนุมขับไล่เพราะรัฐบาลกำลังเร่งแก้ปัญหาปากท้องประชาชนอยู่จะมาขับไล่ก็ต้องถามประชาชนจะยอมรับหรือไม่นะครับความคิดของนายสนธิและนายจตุพรสุดโต่งเกินไปดูแล้วคงจะตุดติดยากเชื่อว่าประชาชนไม่ยอมรับถ้าจะชุมนุมไล่รัฐบาลในเวลานี้เอ๊ะวันนี้ผมว่านะครับ ท่านสสท่านเนี้ยน่าจะสมองเลอะเลือนหรือเปล่า พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำรัฐบาลไม่ใช่แค่เพิ่งหนึ่งเดือนครับ แต่ปีกว่าแล้วหรือเปล่าครับ ลืมหรือเปล่าครับ หรือสมองไม่พัฒนาครับ หรือสมองเนี่ยนะครับหยุดการพัฒนาไปแล้ว ฝากเอาไว้ครับ มีอะไรอัปเดต มีอะไรเคลื่อนไหว มีอะไรคืบหน้า เดี๋ยวอัปเดตฟังครับ